สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสำหรับ คลิปนี้นะครับก็จะมานะฮะแชร์นะครับผมตอนแรกนะครับผมก็ทำ youpik ใช่ไหมครับผมก็คิดไม่ออกว่าในแต่ละวันนะผมจะแชร์อะไรดี เพราะว่าพอเราทำอะไรทุกๆวันซ้ำๆนะครับผมมันก็จะเริ่มแบบ เริ่มเบื่อใช่ไหมครับพอเริ่มเบื่อแล้วบางทีความคิดมันก็จะเริ่มตันใช่ไหมครับว่าเอ้ยเมื่อวานเราก็แชร์อันนี้วันก่อนแชร์นั่นแชร์นี่แชร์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 ไปมีทั้ง ที่แบบว่าแชร์แล้วก็ได้ ขายได้กับแชร์แล้วขายไม่ได้นะครับผมพอแชร์แล้วมันขายไม่ได้เนี่ยมันก็จะเกิดความรู้สึก down นะครับก็คือแบบความรู้สึกแบบว่าผิดหวังนะครับผมพอเราผิดหวังแล้วเราก็จะแบบเริ่มตื้อละสมองเราก็จะเริ่มตันนะจิตใจเราก็จะเริ่มแบบไปในแบบ dark side แล้วนะครับคือแบบเฮ้ยไม่ทำดีกว่าเฮ้ยวันนี้แชร์นั่นก็ไม่ได้ขายแชร์อันนี้ก็ไม่ได้ขายอะไรอย่างนี้นะครับผม ทีนี้ การคิดแบบนั้นนะมันเป็นความคิดที่ผิดนะครับผมก็คือเราจะต้องนะครับผมทำให้มันสม่ำเสมอนะครับผม พอเราทำอะไรไปแล้วเมื่อมันมีแบบว่า มี พฤติกรรมที่สม่ำเสมอนะครับผม จำได้นะครับว่ามีนักวิทยาศาสตร์ฝรั่งนะครับได้ วิจัยออกมาแล้วนะครับว่าถ้าเราทำอะไรทุกๆวันนะครับผมเป็นเวลาประมาณ40วันนะครับผม40ครั้ง40วันเนี่ยนะครับผมมันจะกลายเป็นนิสัยนะครับผม แรกเริ่มเลยนะครับมันก็อาจจะมีความติดขัดบ้างนะครับผมมีความรู้สึกด้านลบมานะครับมากระแทก อยู่ในความคิดของเรานะครับเช่นว่าเฮ้ยทำไปทำไม ไม่สำเร็จหรอกไม่ success หรอกอะไรอย่างเงี้ยคนอื่นเขามีต้นทุนที่ดีกว่าเราอะไรอย่างเงี้ยครับเห็นบางคนโชว์รายได้ใน youpik อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบเฮ้ยเขาแบบเขาเป็นยูทูบเบอร์เขาเลยได้เปรียบอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับแต่จริงๆแล้วอ่ะเราก็สามารถที่จะทำแบบนั้นได้นะครับผมเพียงแต่ว่าเราจะต้องเชื่อมั่นในตัวเองเนาะแล้วก็ทำทุกวันให้มันเป็นนิสัยนะครับผมทีนี้ ผมได้สอนไปแล้วนะครับว่าปุ่มต่างๆที่อยู่ด้านบนนี้นะครับผมตลอดจน flash sale ตรงนี้นะครับผม flash sale ตรงนี้นะครับผมหั่นราคาตรงนี้นะครับผม Happy Pocket อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ได้พูดหมดแล้วนะครับทีนี้เราเลื่อนลงมาเกือบสุดด้านล่างนะครับผม คิดอะไรไม่ออกนะครับสมมติว่าวันนี้คุณคิดไม่ออกว่าคุณจะทำอะไรกับมันดีกับ youpik ดีคุณก็มาตรงนี้นะครับผมมันจะมี สินค้าแนะนำมียอดขายมีคอมมิชชั่นแล้วก็มีราคานะครับผมตรงนี้มันคืออะไรสมมติว่าวันนี้คุณสมมติว่าอาทิตย์นี้นะครับผมคุณอยากจะได้แบบ ได้ ราคาที่มันดีๆเช่นแบบอยากได้ของถูกมากๆอะไรเงี้ยคุณก็มาคลิกที่ราคานะครับผมพอคุณคลิกที่ราคานะครับมันจะเรียงลำดับราคาตั้งแต่ ถูกไปหาแพงเห็นไหมครับ ชิ้นนี้0 บาทมันทำได้ยังไงอะไรเงี้ยครับคือเรามันอาจจะเป็นช่วงโปรโมชั่นของมันอะไรเงี้ยนะครับถ้าราคาอ่ะชิ้นนี้ล่ะครับ Baby Good นะครับตลับแบ่งยาของเด็กก็ชิ้นละ1 บาทเห็นไหมครับ เราคลิกเข้าไปเนี่ย โอเคมันจะมีโลโก้ของ Lazada เห็นไหมครับเนื่องจากว่า youpik กับ Lazada มันเป็นบริษัทเดียวกันใช่ไหมครับผมทีนี้ เราจะทำกำไรกับมันได้ยังไงจริงๆแล้วของที่แบบบาท2 บาทอะไรเงี้ยนะครับเราอย่าไปคิดว่าเราจะไปทำกำไรกับมันเราคิดว่าเราจะส่งต่อความถูกส่งต่อความรู้สึกดีๆแบบนี้ไปให้ใครแล้วพอคนนั้นเนี่ยเขามีการซื้อแล้วเขาก็เป็นสมาชิกนะครับผมพอเขาเป็นสมาชิกแล้วนะครับผมเรา ก็จะได้สายรหัสของเรา ต่อลงไปใช่ไหมครับเมื่อเขามีการซื้อซ้ำซื้อทุกวันซื้อนู่นซื้อนี่ รายได้มันก็จะเข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับผมบางคนนะครับผมคือแบบไม่ได้รู้จักกันเลยนะครับผมไม่ได้รู้จักอะไรกันเลยแต่เขามีการซื้อของทุกวันทุกวันภายใต้สายรหัสของเรานะครับผม ก็ถ้าคุณจะเอาสินค้าที่เป็นราคาคุณก็มาคลิกตรงนี้นะครับเอาสินค้าราคาตรงนี้แต่ถ้าเกิดว่าคุณบอกว่า วันนี้กลยุทธ์ของคุณคือขายอะไรก็ได้ไม่สนใจเทรนด์ไม่สนใจอะไรเลยจะขายของที่ได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะๆเท่านั้น ตรงนี้แหละครับคุณมาคลิกที่ตรงนี้นะครับผมตรงคอมมิชชั่นตรงนี้นะครับผมตรงนี้มันจะรวบรวมนะครับผมค่าคอมที่ได้เยอะที่สุดนะครับไว้ด้านบนนะครับผมแล้วมันก็จะ พอเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นนะครับค่าคอมมิชชั่นน้อยๆมันก็จะอยู่ด้านล่างนะครับผมทีนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าบางคนนะครับนักขายที่ดีเขาไม่ได้สนใจอะไรเลยเขาสนใจแค่ผลลัพธ์ของมันก็คือค่าคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับผมอย่าง ตอนนี้นะครับ Home Gym ตรงนี้ นะครับผมตรงนี้ รู้สึกอินเทอร์เน็ตจะมีปัญหานะครับผม ทำไมไม่มีภาพ โอเคครับภาพมาแล้วนะครับผมถ้าเกิดว่ามันรวนอย่างนี้นะครับให้คุณออกจากแอปปิดแอปนะครับแล้วก็เข้าใหม่นะครับผมทีนี้เรามาดูนะครับ วันนี้นะวันนี้นะครับผมอะไรที่ขายแล้วได้ค่าคอมมิชชั่นเยอะที่สุดนะครับนั่นก็คือตัวนี้แหละครับตัว Home Gym ตรงนี้นะครับผมเรามาดูตรงนี้นะครับดูรายละเอียดของมันนะครับผมก็อันนี้จะเป็นราคาเต็มนะ อันนี้เป็นราคาเต็มใช่ไหม39,000ใช่ไหมครับเกือบ 40,000 ตีเป็น 40,000 อ่ะส่วนสีแดงเนี่ยเป็นราคาเซลล์นะครับผมเหลือ 18,000 ก็ลดไปเยอะเหมือนกันนะครับเกือบ 50% ใช่ไหมครับทีนี้มันก็จะมีตรงนี้ครับตรงด้านล่างเนี่ยนะครับผมตรงด้านล่างเนี่ยจะเป็นค่าคอมมิชชั่นเห็นไหมครับก็คือสินค้าในวันนี้นะครับยกเว้นรถยนต์นะครับผมสินค้าในวันนี้นะครับ ที่แชร์แล้วถ้ามีการซื้อขายกันเกิดขึ้นภายใต้สายโค้ดของคุณนะครับผมนั่นก็คือตัว Home Gym ตัวนี้นั่นเองนะครับผมคุณก็แค่นำสินค้าตัวนี้แล้วก็เอาไปแชร์นะครับแชร์ไปไหนบ้าง Home Gym เนี่ยมัน1แชร์ให้ครอบครัวนะครับผม2แชร์ให้กลุ่ม สมมติว่าคุณไปฟิตเนสนะครับคุณก็ไป add ไลน์กลุ่มของ Hi ไป add ไลน์กลุ่ม ของ พวกเทรนเนอร์พวกนี้ไว้นะครับมันจะมีไลน์กลุ่มใช่ไหม เราก็ไป add ไลน์กลุ่มพวกนี้ไว้พอเรามีสินค้าที่มันตรงตามความต้องการของเขาหรืออยู่ในหมวดหมู่เดียวกับเขาเราก็แชร์มันออกไปใช่ไหมครับเท่านี้คุณก็จะได้ลูกค้าแล้วคุณอย่างที่ผมบอกใช่ไหมครับคุณจะต้องรู้เรานะครับรู้จักตัวเองรู้จักลูกค้ารู้จักสินค้าใช่ครับรู้จัก youpik ใช่ไหมครับเมื่อคุณรู้ทั้งหมดอ่ะคุณก็จะ ทำการตลาดได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผม โอเคอันนี้คือค่าคอมมิชชั่นนะครับผมค่าคอมมิชชั่นมันจะลดหย่อนลงไปเรื่อยๆยิ่งเราเลื่อนขึ้นค่าคอมก็จะน้อยลงน้อยลงนะครับผม ทีนี้เรามาถึง ยอดขายยอดขายคืออะไรครับยอดขายก็คือ เมื่อเราคลิกเข้ามาแล้วนะครับมันจะไม่เหมือนกับสินค้าฮิตติดแชร์นะครับสินค้าฮิตติดแชร์เนี่ยคือคนฮิตแชร์ที่สุดแต่ไม่ได้หมายถึงว่าจะแบบ ทำกำไรได้ดีที่สุดถูกทำยอดขายได้ดีที่สุดใช่ไหมครับแต่ถ้าเรามาปุ่มนี้นะครับปุ่มยอดขายตรงนี้นะครับผมปุ่มยอดขายตรงนี้จะเป็นปุ่มที่คอยบอกกับคุณว่าเฮ้ยปุ่มนี้นะเมื่อคุณคลิกเข้ามาแล้วอ่ะสินค้าชิ้นแรกๆอ่ะจะเป็นสินค้าที่ทำยอดให้กับ youpik นะครับทำยอดสูงสุดให้กับ youpik นะครับผมเรามาดูซิว่ายอดสูงสุดที่มันติดมาตลอดกาลแล้วก็ติดมันนานมากเลยนะครับนั่นก็คือกางเกงในนะครับกางเกงในตัวนี้นะครับผมไม่น่าเชื่อว่าจะทำยอดขายได้ราคามัน20นะครับรับ70สตางค์นะครับผม ทำไมกางเกงในตัวนี้ถึงขายดี ผมจะบอกว่ามันเป็นกางเกงในที่ผ้ามันดีนะครับผมแล้วก็มันมีเป้าให้ผู้ชายด้วยนะครับผมแล้วทีนี้ กางเกงในอะครับถ้าเราไปซื้ออย่างน้อยๆในโลตัสอะตัวหนึ่งก็ประมาณ 5-60 บาทแล้วนะครับแต่ถ้าตัว 10-20อะแน่นอนมันเป็นผ้าที่แบบใส่แล้วจะคันก้นนะครับแล้วก็ง่ามขาง่ามอะไรเงี้ยก็จะเกิดการแพ้ได้ง่ายใช่ไหมครับแต่ตัวนี้มันเป็น เก็บพุงด้วย พอเก็บพุงมันก็แบบ full option เลยนะครับผม มันเป็นสินค้าที่ขายดีอันดับหนึ่งของ youpik แน่นอนครับกางเกงในตัวนี้นะครับผมแล้วทีนี้ เราไม่ได้แบบดูแค่ยอดของมันนะครับผมเราก็จะมาดูด้วยว่ารีวิวของมันเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมครับคนนี้เขาบอกว่าได้รับสินค้าตรงตามปกทุกอย่างนะครับผม แล้วทีนี้การตัดเย็บเรียบร้อยดีเหมาะสมราคาโอเคครับ อย่าลืมนะครับก่อนที่คุณจะแชร์สินค้าหรือว่าก่อนที่คุณจะซื้อสินค้าไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มไหนก็ตามนะครับคุณ ต้อง ไปดูรีวิวด้วยนะครับผมรีวิวเนี่ยมันจะเหมือนแบบเป็นการ มันไม่มีหรอกครับมันไม่มีบริษัทไหนที่จะจ้างคนมารีวิวให้แบบมาอวยได้ตลอดเยอะๆนะครับยกเว้นจะเป็นแบบบริษัทเดี่ยวๆเช่นผมขายเครื่องสำอางผมก็จ้างคนมารีวิวเครื่องสำอางของผมใช่ไหมแต่แอปพวกนี้มันจ้างยากนะครับผม เมื่อเราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับมันก็จะเป็นสินค้าที่ขายดีแต่ว่าอาจจะแบบลำดับของมันก็จะตกลงนิดนึงนะครับผม ทีนี้เรามาดูนี่ต่อนะครับผมก็จะเป็นในหมวดของสินค้าแนะนำนะครับผมสินค้าแนะนำก็อย่างที่แจ้งไปนะครับมันอาจจะเป็นสินค้าที่ เขาอะคิดอัลกอริทึมของมันอะดูแล้วว่ามันเหมาะกับเราหรือว่ามันเป็นตรงตามไลฟ์สไตล์ของเราอะไรอย่างนี้นะครับผมก็ สินค้าแนะนำก็เหมือนกับพวกสินค้าตรงนี้นะครับผมพวกแบบ flash sale พวกฮิตอะไรเงี้ยเราก็คือมันใกล้ๆเคียงๆกันเนาะมันก็ไม่ค่อยมีอะไรที่มันจะแตกต่างกันมากเท่าไหร่แต่ว่าจะต่างกันแค่ว่า ถ้าคุณมาที่ช่องนี้นะครับผมลงเลื่อนลงมาถึงแถบหมวดหมู่ตรงเนี้ยนะครับผมคุณอยากจะได้สินค้าที่มียอดขายดีที่สุดของ youpik คุณก็มากดที่ยอดขายถ้าคุณอยากจะได้สินค้าที่มีค่าคอมมิชชั่นมากๆนะครับในวันนั้นคุณก็มากดที่คอมมิชชั่นนะครับผมแต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะได้ราคาที่ถูกที่สุดคุณก็ไปกดที่ราคานะครับผมเท่านี้นะครับผมคุณก็จะไม่จำเจแล้วนะครับคุณก็จะ คือทำให้มันเป็นนิสัยทำทุกวันแล้วทำแบบไม่ต้องคิดนะครับผม youpik นะครับไม่ใช่ว่าไม่คิดคือแบบทำแบบโง่ๆไม่ใช่นะครับคือแบบไม่ต้องมานั่งคิดเลยว่าเฮ้ยวันนี้จะแชร์ อันนี้ไปที่ นี่ดีไหมจะอันนั้นคือมันเป็นการวางแผนนะมันถูกแล้วแต่ว่าทำแบบไม่คิดคือแบบ ทำ แค่ลงมือทำ นะครับแค่ลงมือทำคิดอะไรไม่ออกสมมติเรานั่งอยู่ในรถเมล์ใช่ไหมหัวตื้อๆอยู่ มาแชร์สินค้าที่มีค่าคอมสูงดีกว่าคุณก็แค่มาแชร์นะครับคุณแชร์ไป10ครั้ง100ครั้งมีการซื้อ1ครั้งมันก็คือกำไรถูกไหมครับ แล้วแชร์นะครับมันไม่ได้แบบมาเก็บตังค่า Database ในมือถือนะครับคุณเลื่อนดู YouTube อะ เสียเวลามากกว่านะครับเสียเงินด้วยนะครับเพราะว่า Data ของคุณนะถูกเอาไปใช้กับ YouTube ใช่ไหมแต่พอคุณแค่ เปลี่ยนจากหน้าแอป YouTube หน้าแอป Facebook อ่ะมาเปลี่ยนมาเป็นหน้าแอปของ youpik แล้วคุณก็ทำการแชร์นะครับแชร์แชร์ไปแชร์ไป เท่านี้นะครับถ้ามีการซื้อขายคุณก็จะได้อันนี้แล้วถูกไหมครับอันนี้คือกลยุทธ์ง่ายๆอันนี้คือแบบวิธีง่ายๆคิดอะไรไม่ออกนะก็ไปที่หมวดหมู่ด้านล่างนี้เลยนะครับผมอยากจะได้อะไรเลือกเอานะครับได้สินค้าแนะนำได้ยอดขายได้ค่าคอมหรือว่าได้ราคาถูกคุณก็เลือกเอาจากข้างบนนี้นะครับผม ทำให้มันเป็นนิสัยนะครับ 40 วันมันก็จะเป็นนิสัยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ โชคดีครับ